ไม่เป็นไรเข้ามา อุ้ยระเบิดไปจากไหนวะสายยืนจะรอกดอันติ โอเคครับวันนี้ช่องที่เกมเราจะไปเล่นเกม Samurai Warrior ภาค 5 ในเนื้อเรื่องของ อาเคจิ มิตสึฮิเดะ part ที่ 15 นะครับ ตอนนี้จะไป อะไรเนี่ย การป้องกันของเอจิเซนนะครับ เราอยู่กับอาซากุระโยชิคาเงะนะครับ
明智城を義龍に焼き払われ、
มิซึฮิเดะเอาแต่โทษตัวเองที่ไร้ความสามารถ
城と親族をもろともに失った光秀は、
ความพ่ายแพ้ของเขาสาหัสมากจากเงื้อมือของโยชิทัตสึ
自らの無力さに慟哭した。
ด้วยการสูญเสียปราสาทและตระกูลไปในกองเพลิงนะครับ
もう二度と
เขาสาบานกับตัวเองว่าจะไม่แพ้ให้กับใครอีก
大切なものを失わないために。光秀は
มิตสึฮิเดะออกเดินทางร่วมกับโทชิมิสึ
力を磨くため、利光を伴って流浪の旅に出る。
เพื่อแข็งแกร่งขึ้น
行く先々で
เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในการสำรวจดินแดน
戦の助太刀に明け暮れ、力を磨く日々。
และเป็นกำลังเสริมในการต่อสู้
あてどない旅の末に、
หลังจากการเดินทางอันยาวนานมิตสึฮิเดะและโทชิมิสึ
光秀と利光は越前にたどり着いた。
ในที่สุดก็มาถึงเอจิเซ็น
光秀編
เส้นทางของมิตสึฮิเดะบทที่ 2 การแสวงหาความจริง
第2 章、無道。越前防衛戦。
การป้องกันของเอจิเซ็น ทำไมโหลดไม่ทันล่ะเนี่ย ว่าไง ชื่ออะไรนะ ชิบะตะคาซึเยะไม่ได้เจอกันนานเลยนะ โอเค อ่ะ
お待ちくだされ、殿。
ได้โปรดรอก่อนนายท่าน
どうか休息をお取りいただきたい。
ข้าอยากให้ท่านได้พักบ้าง
昨今の無謀、到底看過できるものではござらぬ。
ท่าน ไม่มีความรอบคอบ ข้ามองข้ามมันไปไม่ได้อีกแล้ว
どうか本身をいたわられよ。
ท่านต้องดูแลตัวเองบ้างนะ
いや、
ไม่ล่ะ
今は休む場が惜しい。
ข้าไม่มีเวลามาพักหรอก
悪いがもう少し進ませてくれないか。
ขอโทษด้วยนะ แต่ข้าจะต้องไปต่อ
ここ越前で俺は何もなしていない。
ข้ายังไม่ได้อะไรจากเอจิเซนไปเลย ข้าจะต้อง
一刻も早く強くならねばというのに。
แข็งแกร่งขึ้น ให้เร็วที่สุด
力を求める殿の心中、
ข้าเข้าใจ
さしてあまりありまする。
ที่ท่านต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้นในท่านของข้า
が、なればこそ
แต่
休息を軽んじることなく。
ถึงอย่างนั้นนั่นคือเหตุผลที่ท่านจะต้องพักบ้างนะ
この喧騒は
เสียงนั่นมัน
略奪であろうか。
ใครกำลังถูกโจมตีอยู่
越前も例に漏れず、
ดูเหมือนเจเซนจะไม่สงบสุข
乱れし輩がはびこって。
เหมือนกับที่อื่นนะ
行くぞ、利光。
ไปกันเถอะโทชิมิสึ
不貞の輩は
ไปจัดการกับเจ้าพวกคนบ้าสงครามนั่นกันเถอะ
俺が残らず切り伏せる。
殿、
นายท่าน
お待ちくだされ。
รอเดี๋ยวก่อน
はあ、
โถ่เอ้ย
言って聞く殿ではあるまいな。
ท่านจะฟังข้าสักครั้งไม่ได้เลยหรือไง ดูเหมือนว่าเอจิเซนจะเกิดสงครามนะครับ ระหว่างการเดินทางนะครับมิตสึฮิเดะและโทชิมิสึได้เห็นถึงความขัดแย้งและไม่เพิกเฉยต่อเสียงร้องของความช่วยเหลือ พวกเขาจึงแทรกตัวเข้าไปเพื่อโจมตีศัตรู
ご助力くださった流浪の武士とは
เพื่อป้องกันชาวบ้าน พวกท่านคือซามูไรพเนจรที่มาช่วยพวกเรางั้นหรือ
あなた方ですか？活躍ぶり、
คนของข้ากล่าวถึงความกล้าหาญของพวกท่าน
民より聞きました。
ข้าติดหนี้พวกท่านแล้วล่ะ
心より感謝します。
ใครล่ะเนี่ย
貴殿は？
แล้วท่านเป็นใคร
申し遅れました。
ต้องขออภัยด้วย
私は朝倉義景、
ข้าอาซากุระโยชิคังเงะ
ここ越前国の
ไดเมียวแห่งแคว้นเอจิเซน
守護を務めています。
これはご無礼を。
ขออภัยที่หยาบคาย
俺は明智十兵衛光秀と申します。
ข้าอาเคจิจูเบมิซึฮิเดะ
して義景様、
ท่านโยชิคังเงะ
越前に一体何が。
เกิดอะไรขึ้นในเอจิเซนหรอครับ
越前は今、
ตอนนี้เอจิเซน
若狭の阿波屋勢との戦のただ中にあります。
อยู่ท่ามกลางสงครามระหว่างกองกำลัง
今まで民を守りながら、
อวัยวะ แห่ง วาคาสะ
なんとかしのいできましたが、これも何かの縁。
การที่เรามาเจอกันแบบนี้คงเป็นโชคชะตา
どうか、お力添え願えませんか。
ได้โปรดช่วยคนของเราด้วย ปกป้องผู้คน
私が居城を守る間、
ขณะที่ข้าไปปกป้องปราสาท
民をお守りいただきたいのです。
わかりました。我が刃、どうか当てにしてください。
ข้ายินดีช่วย ดาบของข้า เป็นของท่านแล้ว
感謝いたします。
ขอบคุณท่านมาก
共に安寧を守りましょ
ร่วมมือกับทหารของแคว้นนี้
う。では私は
ข้าขอตัวไปปราสาทก่อน
居城に向かいます。
แต่ขอให้ชะตาเข้าข้างผู้ท่านนะ
どうかご武運を。
หน้าตาตัวละครแต่ละคนนี่มันนะ <laughs> เอาใจสาวๆจริงๆสัญญาปากเปล่าละ
また安請け合いを。殿の頭に
นายท่านข้าเกรงว่าเขาไม่เข้าใจถึงความยับยั้งชั่งใจ
自制の二文字はあらぬのであろうな。
今度こそ
ในที่สุดข้าก็มีโอกาสที่จะปกป้องใครสักคนด้วยสองมือของข้า
俺の手で守り抜かねば。あのような悲劇は二度とごめんだ。
ข้าจะไม่ปล่อยให้โศกนาฏกรรมซ้ำรอย แต่ก็ไม่รู้สาวๆเขาจะเล่นกันไหมเกมพวกนี้
使命を果たす。
<laughs> ได้เล่นนะเคจิมิซึฮิเดะโอเคอาวุธก็เหมือนเดิมนะเปลี่ยนมา เป็นสีแดง ออกแดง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 อะไรคิดว่านะ skill ผมอัพเกือบจะเต็มแล้วนะตัวนี้ เอาอันไหนอัพได้บ้างวะเนี่ยอันนี้ยังไม่ล็อกยังไม่ปลดล็อกยังไม่ล็อก โอเคมีตั้ง90กว่าเอาซะหน่อยแล้วกัน จัดไปเหลือ60ใช้ที25นะไอ้หลอดสุดท้ายเนี่ย เหลือ18ได้เยอะ หมด เหลือเนียนเดียว โอเคมันซิงก์กัน อัพไม่ได้เต็มแล้ว หมดแล้วนะไปลุยเลย มาดูตัวละครฝั่งเรานะก็มีอาเคจิมิซึฮิเดะนะมี ชื่ออะไรนะอาชิ <coughs> อาซากุระ โยชิคาเงะโอเคก็จะอ่านออกแล้วก็ไซโตะโทชิมิสึนะครับแล้วก็ทหารฝั่งโน้นก็มีโอเคไม่มีตัวเด่นแดงดังอะไร โอเคงั้นลุยเลยไปเจอกับอาเคจิ อาเอจิเซนไม่ใช่อาเคจิดิ ประวัติของ ชิบะตะคาซึเอะนะครับหัวหน้าหน่วยตระกูลโอดะเป็นที่รู้จักกันในชื่อปราสาทชิบะตะและชิบะตะคาคาเระ เสียงกู่ร้องแห่งสงครามนะครับเดิมทีแล้วชิบะตะสนับสนุนโนบุยุกิน้องชายของโนบุนากะแต่ก็เข้าร่วมกับโนบุนากะหลังจากที่เขาพ่ายแพ้หลังจากนั้นเขาก็ได้รับชัยชนะมากมายในฐานะหัวหอกของกองทัพโอดะ ตั้งแต่การเดินทางไปตีเมืองหลวงจนถึงยุทธการที่แม่น้ำอาเนกาวะเขาก็ได้สั่งกองกำลังที่แคว้นโฮคุริคุซึ่งเขาได้ต่อสู้กับไมดะโทชิเอะเพื่อต่อต้านกองกำลังของอุเอซุกิซึ่งน่าเกรงขามและปราบปรามเอชชูกับโนโตะด้วยนะครับ
越前の安寧、
ลุย
必ずや守ってみせましょう。
ฮ่าฮ่า เข้ามาเข้ามาเข้ามาโอ้ยแผนที่ใหญ่มาก
皆、己が務めを果たしてください。
โอเค ลุย ฮ่า อย่า ว่าไงอุ้ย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 เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอครับ
守り抜いてみせる。
เอาไปไหนอะครับไปไหนอะครับมาเว้ย
まずは眼前の民兵に助太刀しよう。
มาเว้ยมาเว้ยมันมือกันละทีเนี้ยมันมือกันละเอาตายซะพะโถเอ้ยเฮ้ย โอเค
俺らの土地は奪わせねえぞ。
ดันต่อไปดันเข้าไป
やれるもんならやってみやがれ。
敵は多勢。
เรียบร้อย
この戦を収める。
ย่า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 
総大将たる義景様との連携は不可欠。
ย่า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 เอาอุ้ม นี่อะไรโอ้โอ้เก่งเก่ง
お助けくださり
เอาเลยครับมาเลยครับ
ありがとうございます。
นี่อะไรกองเอาไป คุณมีเยอะคุณมีเยอะบอกเลยของหมดแล้ววะยังเหลืออีกอันหนึ่งได้พอดีเรียบร้อยเกลี้ยง
殿、先を急がれよ。
ไททัน ดอกหูนะ
くらめ、応援を手配しよったか。
ย่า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 โดนถึงตรงนู้น
これは防ぐまい。
砦に火を放て。
โอเคโดนหมดเกลี้ยง เรียบร้อยไฟไหม้ ปราสาททำไมมันอยู่แค่นั้นวะนะ
民の控える砦に火を。急ぎ救わねば。
จงเปิดประตูหน้าบัดนาว
敵は多勢ゆえ、
อย่ามองไม่รู้เรื่องนะกูอยู่ไหนเนี่ย
夢でご油断召されるな、
โอเค
殿。
ああ、
ไปทางไหนวะ
分かっている。流浪の旅で磨いた力、
โอเคได้จากทางนี้ไปตรงกากบาทสีเหลือง
今こそ発揮する時だ。
ได้นะไม่มีปัญหา ในเมื่อมีม้าสยางลุยเลย ตายหมดบอกเลยตายหมดตายหมด สวยครับยังมีอยู่ต่อเนื่อง กดมาเข้าไปเอาเด้เอาเด้เอาเด้ใครจะมาขวางข้า
俺はまだ強くなれる。
นี่ไงประตูเอาประตูก็ขวางข้าไม่ได้ <laughs> ถึงเรียบร้อยลงไป เอาไป
敵将、
กิน
切り伏せた。
เย่เพลงดาบใหญ่
殿の腕ならば到然ゆえ。
ฟาดถึงด้วยโอเค จิ้มมันเรียบร้อยจบ มามีใครก็โถเอ้ยแค่นี้เองเหรอ ข้างล่างนี่น่าจะ
砦だ。
มีคนเอาเพียบเลยมา
急ぎ突入を。
ไฟไหม้แล้วสับไม้เอา มี cutscene ด้วยเว้ยเอาเว้ย ที่มันคุ้นๆเดี๋ยว อย่าเลิกความหลังอย่านะ
なぜだ。
ทำไมกัน
なぜ動かない。
ทำไมข้าขยับตัวไม่ได้ ทหารอย่ามาชนกู
殿、
นายท่าน
何をほうけて。
ทำอะไรอยู่นะ
密集しちょうだい。
ส่งหัวของเจ้ามา
殿。
นายท่าน เฮ้ยใครมา เฮ้ยยะโอ้โห เฮ้ยใครอ่ะอุ้ย เฮ้ยตัวละครใหม่โอ้โหมันมาอย่างเท่ นี่มัน
あなたは。
นี่ท่านคือ หน้าเด็กมากเลยใครวะเนี่ย อ้าวแล้วไม่บอกชื่ออ๋อ
おいお前、死にてえのか。
อาไซนากามาสะนะครับโอเค
そばでほうけるやつがあるかよ。
เพิ่งจะโผล่ มาอยู่ในนี้เองนั่นแหละ
かたじけない。あなたは。
俺は浅井長政、
รู้แล้ว
義景様の盟友だ。
ยินดีที่รู้จักข้าอาเคจิมิตสึฮิเดะ
もう動けるよな。なら行くぞ。
มองเห็นไฟแล้วกูระลึกความหลัง เหมือนชาติก่อนจะเคยเกิดอะไรขึ้น
若さの脅威は除かねばならん。
<laughs> โอ้ยติดนะเดี๋ยวโอเค
覚悟せよ義景。あなたの覚悟がどれほどのものであろうと、
ฟาดเข้าไปโดนวะโดนแหละโอเค
越前を脅かすことは許しません。
ลุยเอาไปกิน มีให้เล่นด้วยเอามาไหนดูดิเอาใช้ดาบเหมือนกันด้วย
切り伏せた。
วงแหวน
う相手ではなかったか。
เหมือนกันเดะ ตาย ไฟหยุดแล้ว ดับไฟเรียบร้อย
ありがてえ。
อาริกาเต้
無事救えたようだ。では
ขอดูท่าหน่อยสิ
直ちに城へ向かおう。
ฮายาโอ้โหเหมือนกันเลยบ้าจริงสีเขียวเนี่ยมันอะไรพลังป้องกันใช่ไหม
義景様が危うい。我らも打って出ねば。
มา ย่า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 
皆は城の防衛を全うなさい。ここは私一人で対処します。
ข้าคืออาไซนากามาสะผู้พิทักษ์คุณธรรมใช่ไหม
義景様、急ぎ助太刀に向かわねば。
คนละเกมคนละเกม อายอาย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 า มาโอเคตัวสี น้ำตาลมาใช่ หลบไปเว้ยหลบไปเว้ยหลบไปเว้ยเย้ยเย้ย คิดว่าข้าจะปล่อยผ่านนะไม่มีทางเอาไป มา พุ่งเข้าไปเอากดทุกอย่างเลย มาดูมันตีหน่อยเด้ อย่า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  เฮ้ยดาบสวยดี สายฟ้าจงลงมาผ่าหัวพวกมัน อ้าวโถดอกสุดท้ายไม่โดน เออ เฮ้ย ชาร์จดาบเหมือนกันเลย มา โอเค ลุกลุกลุกเอ้ย อายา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 จ้าโอ้โห
これが俺のやり方だ。
เรียบร้อย
悔しい
มา
ここまでか。
หลบไปโว้ย
目覚ましきご活躍。
มันเยอะว่ะปล่อยผ่านไม่ได้ เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย เอาซะหน่อย เดี๋ยวเสียเวลาไม่ได้ S อีก <laughs> พอไม่ได้ S แล้วก็มาบ่น อย่างหรอกนะให้มันมากกว่านี้หน่อยเซ่ เอาไปคืนดาบอันนี้เส้นเดียว แต่ก็แรงนะครับ มันเยอะจังวะจะขึ้นมาดีปะเนี่ยไม่ขึ้นแล้วเดินแล้วกันนะ เดินเอาแล้วกันนะ มาหมอนี่ เอาไป จัดเต็ม พลังป้องกันมา พุ่งอัดกระแทก อย่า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  อย่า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 เข้ามาเลยมาเลยมาเลยมาเยอะมันเยอะมันเยอะ พุ่งเข้าไป อย่าอย่า อาจ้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 าตุ้ม
我が
โอ้โอ้ติดติดอะไรแล้ว
者どもいでよ。二方より
ยังธนูเอารับไป ไม่ตายเว้ยเฮ้ยอึดดีเนี่ย
囲まれてしまいましたか。
งั้นไม่อย่าอยู่เลยแล้วกันนะ
いささ
ตายวะตายแล้วเฮ้ยไอ้สีแดงๆโอ้โห
苦しいです
พุ่งเข้าไป ตาย มา เดินอ้อมหลังอ้อมไปอ้อมมาอยู่นั่นน่ะ ฮะ เอาเดี๋ยวโอ้ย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  โหดเลยเดี๋ยวนี้โหดเลือดเหลืองเลยเว้ย เวลกูน้อยออมมือให้หน่อยไม่ได้หรือไง อันนี้ต้องโดนนะดอกสองอ่ะ สุดยอดโดนทั้งสามที อย่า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 อะไรแล้ว เอาไป มองไม่เห็นตัวเหมือนเล่นบุคคลที่หนึ่ง ยังไม่ตายมันไปไหนวะ เอาดูมันเฮ้ยอย่ามาเมินกันอย่างนี้เด็อย่ามาเมินกันนะเว้ย โอเค เอาไปครับมาดิครับ มา ลุย
あるべし。
来てくれたのですね、光秀。
เอาว่าไง ท่านอาชิ
共にこの危機を乗り越えましょう。
ครั้งชื่ออะไรนะ
将、
โยชิอะไรวะ
切り伏せた。
อย่าลืม
耐えきれん。
<laughs> เออ
引かせてもらう。
โอ้ เออ โอ้
皆、出番です。
นี่เรา
より一層守りを固めましょう。
มินเนอร์ ทุกคน เรา ผ่านไปแล้ว อาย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 าตูม
救援、心より感謝します。よく戦ってくれましたね。
義景様、ご無事で何よりです。
มีอะไรอีกเปล่ามีอะไรอีกเปล่า
まだ戦いは終わっていません。
ตรงนี้หมดแล้วโอเค
各地で戦う民の救援に向かってください。
มาช่วยท่าน โยชิ คาเงะ ใช่ปะ ไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่กูไขก่อนนะ
阿波屋勢はしてやられました。ここから先は私に万事お任せくだされ。
มาแล้ว บอสมันมาแล้วมัตสึไดระอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> อ่านไม่ทัน เออ
勝利条件変更。
ย่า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 
敵の増援、
ฟาดเข้าไป
これほどとは。
มา
義景様や越前を守り抜けるだろうか。
増援に動じることはありません。
เอาไปดิเอาไปดิเย้ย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 
私は出ます。
ย่า
影武、
ฮังเกสเกะ
城は任せましたよ。
โอเคบอสมันเกิดละ แม่ห่อ
この一乗谷城、
อะไรอะไรอะไรเอาเดเอาเดถ่ายยับถ่ายยับ
命に代えて守り抜きます。敗北条件変更。
เอาเปลี่ยนการพ่ายแพ้
弱気になってどうする。
เย้ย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 
義景様の思いに俺も力の限り応えねば。
สวย มาบุกเลยแล้วกันจัดไปอ้าวไม่มี
どうにもなんねえのか。
หลอดฟ้ามากันหน่อยอะครับ แนวตรงอย่างงี้พี่ชอบมากเลย
民が危ない。
เอาไปเอาไป
待っていろ。
เก็บไอ้กองก่อนนะหกเรา
今向かう。
ตายซะเฮีย เพียบมาโหบุกมาคนเดียวเลย
行きなさい、盾兵よ。義景の足を止め、
เย้ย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 ยา
この地で仕留めるのです。
ของขึ้นของขึ้นแล้วมา
決して倒れはしません。
เอาหาย เอาหายไปแล้วหมดวะ
すべては
โอเคอยู่นี่
越前の安寧のため。
โอ้โหจบแล้ว ว่ามันง่ายจัง ง่ายจังเลยเย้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 ย ฮะเอาไป
私はしない。俺のすべてで。
เย้ยเย้ย
天下無双。
เย้ย ยังมีอีกดาบหนึ่ง
それほどの力が俺に。
ยกให้ เรียบร้อยเก็บสวยๆ
切れはしまい。
เท่จัด โอเค
増援を指揮する将を倒し、
ไปเคลียร์
義景様も越前も守り抜く。
ป้อมไม่ใช่ทหารอีก3จุด
先を急がねば。
ไขก่อนเยอะจังเลยชอบนักละ
兄上のもとへは行かせぬぞ。
ไขเข้าไปไขเข้าไป ตัน โอเคเราต้องไป ทำไมมันไกลจังวะเนี่ย ไอจุดนู้นอะ เอาเป็นว่าโอเค
俺の出番か。
เดี๋ยวทำไมเลือดแดงเหรอเนี่ย
おら、このまま死んじまうのかな。
ไปหาโอเคได้ละอาหารด่วน มา พลังป้องกัน
義景が城を離れた今が好機。皆
โอ้อึดด้วย
一斉に攻め立てるのです。
เอาเด็กครับมาเด็กครับปุ่ม X นี่ไม่ได้กดนานละ ยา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 ฮาจ้าฮาจ้า กูอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยว โอ้ย ตีหลังเหรอตีหลัง เอาไปกิน ฮ่า ย่ายังอีกเหรออึดนักเหรออึดนักเหรอครับอึดจริง เมื่อไหร่มึงจะตายเนี่ย
まだ死なずに済みそうだ。
เฮ้ย
絶対に倒せ。
ฟาด ต่อเนื่อง
敵将
ช่วยเหลือประชาชน
この浅井長政が討ち取った。
ข้าคืออาไซดากาบาซะ
悔しい。ここまでか。お見事にございますな。
นะต่อไปก็ เดี๋ยวทำไมนะไม่ไปจัดการตรงนู้นล่ะ
承知した。
อ้อมไปหน่อยเพื่อน ฮ่าฮ่าฮ่า
救援艦。
ตรงนี้เดี๋ยวเคลียร์ให้ อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งเพราะมันตายกันยากมาก
城への侵入はなった。
อย่า
いざ
โอ้โห
我らの手で落とさん。
โอ้โหทหารเกือบตายอย่าฆ่าเขานักโอ้โหประชาชนไปซะละ
奴ら
แม่งโดนอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย
義兼様の家間に
โอ้ย
さっさと戻って
ยังไม่ตายโอเคอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
城を守らねえと。
โอ้ยไอ้บ้า โหดอ่ะ มาดิมาดิมาดิเก่งนักเหรอเก่งนักเหรอ แค่อาวุธข้าไม่ดีเท่านั้นแหละ ฝีมือข้าน่ะไม่เคยตกฮ่า ตกได้ไงกูเล่นทุกวันเลย <laughs> อย่า เอาไปหนึ่งดาบปิดชีพยังไม่ตายอึดจริงๆ อาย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 า ช่วยอยู่นี่ไง อ๋อทางนู้นเหรอ โอเคมาข้ามาช่วยแล้ว
俺に任せろ。
生きてくれて感謝するぜ。
ถ้าเราอยู่อะถ้าตัวนี้แล้วก็แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
ものの歩は
เอาละเด้อฟาดฟาด
すべからくかくあるべし。
ฟาดเข้ามา อวมอวม อวม อวมไปเลย หมดแล้วจ้า
俺の出番か。
โอเคมา
敵将切り伏せた。
ลงล่าง
力及ばずか。
โอ้โหนายท่าน โยชิคังเงะ โอ้อ้า อยู่ดีก็มาตีกูไม่ อย่าโห3ตัวเลยเหรอ มันเยอะนักวะ ไม่เป็นไรเข้ามา อุ้ยระเบิดมาจากไหนวะสายยืนจะรอกดอันติ อยู่ระเบิดก็ลงมา เอาบัก
倒せ。
นี่
まだまだ
ยัง
こんなもんじゃねえ。
ไม่มี
これが俺のやり方だ。
แค่นี้หรอก เย้
相手ではなかった。
ได้แล้ว
増援の将を切り伏せ、この戦を終わらせる。
เย้ เย้เย้
いざ参る。
อาจารย์จ้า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 ตุ้มหมดยังวะ หมดแล้วโอเคตายไปในการติเมื่อกี้นี้
想定はしておりましたが、
ผมอยู่เหลือไอ้หมอนี่ระเบิดมันจะมายิงกูตะพึดเลย
一条谷城のなんと堅牢なことか。
เอาไปโจรสงครามเหรอ อย่าโอเคหมดไปเคลียร์มัตสึดาระได้แล้ว มาทางไหนวะทางนี้ นายไปทำอะไรตรงนู้นนะเพื่อนมันมีอะไรเหรอ
お手合わせ
俺に
ไม่เห็นมีอะไรเลย
願おうか。
邪魔立ては許しません。義景は散り、
เร็วเข้าเราต้องไปช่วยเขา
城は阿波屋勢の手に落ちる。
ไม่งั้นคงจบไม่สวยแน่มา
これが定めです。
อยู่ไหนมาโอเค
そなたの活躍耳にしております。
โอ้ย มาช่วยด่วน
承知した。
何でも民兵を数多く救ってみせたとか。
เอายัง มันอยู่ไหนวะอยู่นั่นไง ลุย
敵ながらなんと高潔なもののふぶりか。
ย่าปืน เหรอปืนเหรอ มาเลย
我が理想の世にふさわしき故人ですな。
ไม่ใช้ระเบิดนะใช้ปืนแทน เอาเด้เอาเด้เอาเด้เอาดิเอาดิ ตัวเตะใหญ่หน่อยเอาเฮ้ย ฟาด
優しい命令に助けられましたね。
ฟาด เย้
決まったな。
ครึ่งหลอด
まだまだこんなもんじゃねえ。
มาได้มาได้แค่นี้ยังไม่พอหรอกนะ เอาไปกิน มาลุกลุกลุก ย่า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 จ้า จ้าจ้าโอ้โอ้โหมันยิงมาเฉยเลย
民は越前の宝。
พลังป้องกันมาก่อนโอเค
よくぞ守り抜きました。
ลุย
ありがとうございます。
อาริกาโตโกไซมัส
身に余る光栄です。
จ้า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 ยังอีกเหรอ
俺はただ義景様の民を思う真心に応えたに過ぎません。
อึดจริง อึดจริง
敵は残らず退きましたね。
เฮ้ยกว่าจะเสร็จ
越前は救われました。皆の働きに感謝します。
โอเค และไอ้หมอนี่
また頼ってください、義景様。
เรียกข้าได้ตลอดเวลาเลยท่านโยชิคังเงะ
俺たち浅井はいつでも駆けつけます。
พวกเราอาศัยพร้อมที่จะช่วยเหลือท่านเสมอ
義景様の強さは
ความแข็งแกร่งของท่านโยชิคังเงะไม่ได้มาจากกำลังทหารเพียงอย่างเดียวแต่มาจากความสามารถในการปกป้อง
ただ武力のみによらない。守り抜く力。この方の下でなら。
และป้องกันผู้คนภายใต้การบัญชาการของเขา เจอมัตสึเดระเลยเว้ย โอ้โหนั่นไงว่าแล้วเชียวเวลา <laughs> คอมโบก็ A นะ เฮ้ย25แล้วครับ ขึ้นเลเวลเดียอะไรอ่ะ สวยครับ6โจมตี41เอาเรื่อง นึกฉากเมื่อกี้นี่ใช่ไหม
俺はまだ炎にとらわれて。
ข้ายังติดอยู่ในเปลวเพลิงนั่น
二人ともここにいたのですね。
ข้าดีใจที่ได้เห็นพวกท่านยังอยู่นะ
改めて
ขอแสดงความขอบคุณอีกครั้ง
礼を言います。こたびの戦、
การต่อสู้คงไม่สำเร็จ
ひとえにあなた方の強さあっての。
หากขาดความช่วยเหลือจากพวกท่าน
違います。
ไม่เลยขอรับ
俺は弱い。
ข้ายังอ่อนแอ
あの時からずっと。
ความสูญเสียถาโถมเข้ามาในใจข้า
悔恨の念に蝕まれ、己が刃を振るえないとは。
และแทบ จะยกดาบไม่ขึ้น
光秀、
มิตสึฮิเดะ
あなたにとっての強さとは
ความแข็งแกร่งมันมีความหมายกับท่านมากเหรอ
何ですか？ただ闇雲に
เป็น
あまたの敵を倒すことでしょうか。
พลังที่จะโจมตีศัตรูที่ปรากฏตัวต่อหน้าเจ้าโดยไม่สนหน้าไหนเลยหรือ
己が弱さを認めた上で
ข้าเชื่อว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงอยู่ในความสามารถ
常に己を信じ歩み続ける。
ในการยอมรับความอ่อนแอของตัวเอง
私は
เอาวะคมจัด
その信念こそが
และยังคง
強さだと思います。
เชื่อมั่นในตัวเองต่อไป
光秀、
มิตสึฮิเดะ
悔恨と向き合えるあなたは
จงเผชิญหน้ากับความสูญเสีย
十分に強い。
จะทำให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้น
あとは
ที่เหลือก็
あなたが何を目指し
เพียงแค่เจ้าตัดสินใจ ว่าจะเดินไปบนเส้นทางไหน
歩むかが肝要です。
俺は
ข้าต้อง
もう二度とあのような悲劇を繰り返したくない。
การแน่ใจว่าโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับตระกูลของข้ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก
だからこそ
นั่นคือเหตุผลที่ข้าต้องการจะแข็งแกร่งขึ้นเพื่อปกป้องผู้คนจากอันตราย
誰も傷つかせない守る強さが欲しい。義景様、
ท่านโยชิคาเงะ
あなたの安寧を守り抜かんとする信念は
ความเชื่อมั่นที่ท่านปกป้องผู้คนและรักษาความสงบสุขของเอจิเซน
今の俺が目指したい守るための強さそのもの。
เป็นพลังที่ข้าปรารถนา
どうか
ได้โปรดเถอะ
越前にとどまることをお許しください。あなたから多くを学びたいのです。
ให้ข้าอยู่ที่เอจิเซน ข้ารู้สึกว่ามีบางอย่างที่ข้าอาจจะเรียนรู้จากท่านได้
ええ、
ได้สิ
喜んで。
ตามใจเจ้าเลย ขอบพระคุณครับ นี่อาไซนากามะสานะครับ ดูดิ อันต่อไป โอเคครับงั้น part นี้ขอจบที่ก่อนกันเนี่ยใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย โมริโมโตนารินะครับ ต่อไป